ดูข้าวของที่เราปลูกไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตายหมดแบบนี้ โอ้มะพร้าว กล้วยมะละกอข่าตะไคร้ใบมะกรูด แม่เจ้า นี่มันทะเลหนองนกกระเรียนชัดๆ โอ้ ปลาออกหมดแล้ว อยากร้องไห้อะ บ่อพี่หมวยบ่อน้องเจบ่อพาคิน กลายเป็นทะเล ไม่เหลือเลย แม่เจ้า ดูค่ะดู น้ำทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห ปลาออกหมดจ้า โอ้ตายแล้ว อยากร้องไห้
น้ำท่วมน้ำท่วม
เดี๋ยวนะติ้งมา
ไหนอะ ไม่ได้ปลูกอะไม่ใช่แดมอะ
ไหนล่าง
เดินไป
ข้าว ดำแล้วเน่า
ข้าวหมดมิดหมด
เรือใหญ่ก่อน เรือน้อยต้ม
อ๋อคลอดลูกใช่ไหม กี่เดือนแล้วคะ
9แล้วค่ะ38วิ
อ๋อ พาไปคลอดพาไปคลอด
ค่อยๆนะ เอาเหยียบ
จะคลอดวันที่1นี้แล้วจ้ะ
ยอดอ่ะ
ท้องแรกปะ
ครั้งแรกค่ะ
ท้องแรกโอ้โหตื่นเต้นเลยดิ
ซุปเปอร์มัม
ถนนตัดขาดด้วยมารับออกไปทัน
นี่ปวดท้องแล้วบอกนะมาคลอดกลาง
น้ำเลยใช่ไหม
ทำไม่เป็นนะ
คลอดบนเจ็ตสกีนี่ก็ไม่ไหวนะ ชื่อน้องอะไร เดี๋ยวเราจะให้มาตั้งชื่อกัน ตอนนี้ ถ้าไม่ไปตอนนี้ก็จะคลอดอยู่แล้วเดี๋ยวไปถึงรีบไปส่งโรงพยาบาลมาตั้งชื่อน้องกันชื่อน้องอะไรดี มาทำทางหน่อย หมอทางไหน
ถึงฝั่ง อย่างปลอดภัย โอ้อันนี้ต้องดีๆนะ ตาลงก่อน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง มันลื่นนะ ห้ามลื่นเลยนะ พยุงขึ้นเลย เรียบร้อย
โอเค
เรียบร้อยค่ะคลอดวันที่1นะจ๊ะ <laughs> แต่พี่หา
ขอให้ลูกแข็งแรงนะเดี๋ยวรอรถมารับ
แต่รอญาติมารับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปนั่งรอรถพี่ก่อนปะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ